Day ที่ ยี่สิบ นะคะ กับการสร้างปาฏิหาริย์ชีวิตใหม่ให้ตัวเองนะคะ เพิ่งต้องบอกว่า คุณต้องเชื่อในปาฏิหาริย์น่ะ คุณต้องเชื่อว่าปาฏิหาริย์มีอยู่จริงอ่ะ เพราะว่าต่อให้วันนี้ค่ะ เราทำทุกสิ่งทุกอย่าง ลงแรงทำเต็มที่แต่เราอ่ะไม่มีความเชื่อเลยว่ามันจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับเราอ่ะนะคะ มันมันก็จะไม่ได้ เพราะว่า แม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่าไม่คิดว่าปาฏิหาริย์มีอยู่จริงนะคะ แต่ลึกๆอ่ะคนกลุ่มนี้เขาก็มีความเชื่อแหละว่ามันมีปาฏิหาริย์เพียงแต่ว่าเขาแค่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดกับเขาอ่ะเมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะ แต่จิตใต้สำนึกเนี่ยมันจะบันทึกเลยว่าปาฏิหาริย์อ่ะมันมีอยู่จริง นะคะ เพิ่งต้องเล่าแบบนี้ว่าเพิ่งอ่ะเป็นคนที่แบบเมื่อก่อนอ่ะเพิ่งก็ไม่รู้ว่าปาฏิหาริย์อ่ะมันจะมันเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ เราดูข่าวเราดูอะไรแบบนี้ค่ะ อุ้ยคนนี้ตกเครื่องบินแล้วรอดชีวิตมาได้ปาฏิหาริย์จังเลยนะคะ เราอ่ะรู้ว่ามันมีปาฏิหาริย์ เราเราเชื่อว่ามันมีปาฏิหาริย์ แต่เราดันไม่เชื่อว่ามันมีกับเรา เราดันไม่เชื่อว่าปาฏิหาริย์น่ะมันเกิดขึ้นกับทุกคนนะนะคะ ดังนั้นอ่ะเมื่อเพิ่งรู้กฎข้อนี้แล้วอ่ะเพิ่งบอกกับตัวเองทุกวันเลยว่าปาฏิหาริย์อ่ะมีอยู่จริง ปาฏิหาริย์อ่ะเกิดขึ้นกับฉัน ฉันอ่ะได้รับปาฏิหาริย์ เพิ่งพูดแบบนี้กับจิตใต้สำนึกตัวเองอ่ะบ่อยๆจนทุกอย่างมันมันเป็นเรื่องธรรมดาอีกแล้วนะคะ แม้แต่คำว่าปาฏิหาริย์นะก็เป็นเรื่องที่ธรรมดา ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ทุกวัน ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นง่ายๆ ไม่จำเป็นว่าปาฏิหาริย์จะต้องเกิดขึ้นกับเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันใหญ่ๆ แต่ปาฏิหาริย์นะก็สามารถเกิดขึ้นได้กับเรื่องราวเล็กๆก็ได้ ทุกอย่างเพิ่งจะบอกว่ามันคือปาฏิหาริย์ทั้งหมดเลยนะคะ แม้ว่ามีคนมาซื้อของเราหลักสิบหลักร้อย เพิ่งก็บอกว่าโอ้โหปาฏิหาริย์มากๆเลยนะคะ เพราะเรากำลังให้ค่าพลังงานกับสิ่งนั้นนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าโอ๊ยเราเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากเลย การซื้อของแบบหลักร้อยหลักหลักพันอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องธรรมดาน่ะ มันจะไม่เกิดพลังงานนะคะ แล้วก็ปาฏิหาริย์ใหญ่ๆก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเรามองว่าทุกอย่างมันเป็นปาฏิหาริย์หมดเลย โอ้โห สุดยอดมาก มันเป็นปาฏิหาริย์นะคะ เรากำลังให้ค่าพลังงานกับสิ่งสิ่งนั้นอยู่ แล้วอะไรก็ตามที่เราให้ค่าพลังงาน สิ่งนั้นมันจะขยายถูกไหมคะ ถ้าวันนี้เราอยู่กับพลังงานด้านดี แล้วเราให้ค่าพลังงานดีๆนะคะ เราใส่ความรู้สึก โอ้โห สุดยอดมากเลย วันนี้มีแต่เรื่องราวดีๆพลังงานดีๆ เหตุการณ์ดีๆ สถานการณ์ดีๆ มันจะเกิดขึ้นกับเราซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ แต่ถ้าเราให้ค่าพลังงานกับเรื่องราวลบเช่นเดียวกันค่ะ เกิน สิบเจ็ด วินาทีเองนะคะ สิ่งนั้นมันก็จะเกิดขึ้นกับเรา อย่างเช่น มีคนทำอะไรให้เราไม่พอใจ แล้วเราก็แบบหงุดหงิดอยู่กับมันอ่ะ โอ้คิดวนไปวนมา วนไปวนมา วนมาวนไปกับสิ่งที่มีคนทำให้เราไม่พอใจ คิดย้ำๆซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆ สิ่งนั้นอ่ะมันจะถูกขยายมีพลังงานให้เกิดการขยายแล้วเกิดขึ้นกับเราอะซ้ำแล้วซ้ำเล่าเช่นเดียวกัน ดังนั้นปาฏิหาริย์ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเราคิดบ่อยๆซ้ำๆย้ำๆวนไปวนมา พลังงานจะเกิดขึ้นและปาฏิหาริย์มันก็จะเกิดขึ้นกับเรา วันนี้เราจะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับตัวเอง เราต้องเชื่อมั่นให้ได้ว่าปาฏิหาริย์มีอยู่จริงและปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้กับทุกๆคน และคุณต้องมีความเชื่อว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นกับตัวของคุณ ปาฏิหาริย์ด้านการเงินเกิดขึ้นกับคุณ ปาฏิหาริย์ด้านความรักเกิดขึ้นกับคุณ ปาฏิหาริย์ด้านครอบครัวเกิดขึ้นกับคุณ ปาฏิหาริย์เกี่ยวกับญาติพี่น้องของคุณ จากที่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ยอมรับอะไรในตัวคุณ วันนี้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น เขายอมรับในตัวคุณ คุณต้องสร้างปาฏิหาริย์ คุณต้องรู้สึกว่ามันมีปาฏิหาริย์ และคุณต้องเชื่อว่ามันมีปาฏิหาริย์นะคะ เอ่อ เพิ่งจำชื่อนักเขียนไม่ได้นะคะ หนังสือเล่มหนึ่งบอกเอาไว้ว่า you believe คุณเชื่อแบบไหน คุณได้แบบนั้น คุณเชื่อแบบไหน คุณได้แบบนั้น วันนี้เหมือนกัน ถ้าวันนี้คุณอยากได้ปาฏิหาริย์ คุณจงเชื่อก่อนว่ามันมีปาฏิหาริย์ และคุณจงเชื่อก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณ และเกิดขึ้นในเร็วๆวัน เกิดขึ้นในวันนี้ เกิดขึ้นในวินาทีนี้ คุณต้องเชื่อ คุณต้องรู้สึก คุณต้องพูดถึงบ่อยๆนะคะ คุณต้องจินตนาการ โอ้โห มันปาฏิหาริย์นะคะ อย่างเพิ่งอกหัก เพิ่งผิดหวังกับความรักมาไม่รู้กี่ครั้ง เพิ่งไม่คิดว่าเพิ่งจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต มาเป็นคู่ชีวิตด้วยซ้ำนะคะ แต่เพิ่งก็พอเพิ่งได้รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดูด เพิ่งบอกตัวเองว่าฉันจะมีปาฏิหาริย์ด้านความรัก ฉันจะมีความรักที่งดงาม ฉันจะมีความรักที่แบบสวยสดใส ฉันจะมีความรักที่แบบน่า น่าอิจฉาและเพอร์เฟกต์ แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นกับพึ่ง เพราะพึ่งมีความเชื่อว่าพึ่งจะได้ปาฏิหาริย์ด้านความรัก พึ่งจะได้ปาฏิหาริย์ด้านคู่ครอง พึ่งจะได้ปาฏิหาริย์ด้านคู่ชีวิต และพึ่งก็ได้ชีวิตเหมือนกันค่ะ คุณกำลังจะได้ปาฏิหาริย์ถ้าคุณเชื่อ